สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผมมื้อนี้ก็พบปะกันอีกคือเก่าครับผมกับช่องบ่าวชิตคนมักล่าครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับ แต่ว่ามื้อนี้ออกมาค่ำจักหน้อยครับผมค่า เตรียมของไปขายอยู่ กามื้อนี้ครับไม้นี่แหละครับผมก็เป็น ใส่ในหน้าเขาครับ อยู่ข้างทาง มากับไอ้ซ้ายแล้วครับนี่ครับเจ้าของนาครับ ครับไอ้คำไหลครับผม ครับหัวหน้าผู้เบาแนว <laughs> บันคำเตยเอา <laughs> มื้อนี้ได้แนวมาฝากเพิ่นครับพี่น้อง ของมักเด้พี่น้อง ได้แนวมาฝากเพิ่น เฮ้ย ใส่ขวด <laughs> ของมักเพิ่นเด้พี่น้องเอาชิมมึงดูชิมมึงดูมันแม่นของแท้บ่
เอาบัดเนาะ
เอาชิมชิมเบิ่ง นี่ ว่าเอ้ย เป็นได ของแท้บ่
ของแท้
ของของแท้ห้าจักบาทโอ้ อะไรวะ
ยกไปยังมาหาเบ็ดกัน
เอาเอาเอา
เอาไป
มาลุ้นน้ำกันครับมื้อนี้ว่าเฮาสิหมันหรือบ่หมันครับผม ปักเบ็ดคือเก่าเฮาแหละครับผมเดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดก็ได้พี่น้องเด้อเสียเบ็ดก่อนครับผม
มาถือเบ็ดให้เจ้าวะ
มาลุ้นน้ำกัน
ไอ้
ครับ ใส่เงี้ยร้อยไปหลัง เงี้ยเขียดเด้
โอ้ย
จับเขียดมา
จะครบเป็นเมื่อหันเลยนะ
เออนี่สองตัวรุดมือรุดมือ
ไม่
เอาเอารุดมืออีกโอ้เดี๋ยวเหลือตัวเดียวครับ ไอ้เงี้ยเขียดเงี้ยเขียดจ้าพี่น้องครับ เหยียบขา ลอยไปเลยครับ
มันไม่ได้ครับเอาขึ้นสูงก็นะไอ้ เจ้าไหม ดินมันดินแน่นอนนะ
นี่บ่ ดินแนวๆ
เดี๋ยว
เออนี่ละ
เดี๋ยวจะการได้ก่อน
แล้วแล้วครับหลังหนึ่งแล้วพี่น้อง ครับ ไอ้เงี้ยเขียดจ้าครับ ผู้ถือเบ็ดครับพี่น้อง ผู้ถือเบ็ดโอ้แบบดีเลยครับ
เดี๋ยวเขาแต่งนี่ มันมีอย่างนี้กันนี่
นี่บ่เข้าไหม บ่
เลี้ยงยาวได้
ฮะ
เลี้ยงยาวเนี่ยเจ้าน่ะ
บ่บ่ บ่ถึงดอกเอาจังซี่ล่ะ
บัวหามันเกี่ยวหัวเขา
เออมันเกี่ยวนี่ละ
มันเบ็ดเหรอ
สูตรสูตรคอยสูตรบ่ต้องซุ่นเด้ บ่ต้องซุ่นเลย
บ่ต้องไปบ่ายมันสิ
อ่าแล้วเหรอครับหลังที่สองครับผม
ไอ้
หลังที่สองหลังที่สอง
บอกแบบ แต่ที่ห้างไม่ได้เลยเดี๋ยวไอ้ฟ้าไปเงี้ย
นี่ละนี่ละนี่ละเอออย่าปากอย่าปาก
เนี่ย
นี่ครับเป้าหมายเฮาหลังที่สาม
ยกกล้องของผมหมดเลย
โอ้ยโยกกันเนาะ
ปุ่น มันตัวอยู่ปะ
อย่าปากอย่าปาก
อืม อันนี้
โอ้ลมลม
<laughs>
เดี๋ยวละครับผมหลังที่สามห้อง
ยังกันได้
นั่นแหละว่าไปทางข้างข้างทางหุ่น
ให้แย้งควายพุ่นน่ะ โอเคเดี๋ยว ใส่สิ่งห่างอะไรเนาะ ผมไม่ไปกล้าเอื้อนเนาะเอาไปที่เพื่อนเนาะผมไปกล้า
ที่สี่เรียบร้อยครับผม เอาเสียเพิ่นพี่น้องเจ้าของนาเพิ่นว่าให้นี่มันสวบดีเลยสั่น ลองมึงจากหลังเนาะ มึงจากหลังครับ นี่ นี่มันบ่ ได้การเลยเนาะ กลับขึ้นมาเฮาบัด
ไปไป ถ่ายไปก่อน
เรียบร้อยครับ เอา
โอ้ยก็ได้เงี้ยดินนี่ขนาด
หลังที่สี่หลังที่ห้าแล้วครับผม
เดี๋ยวใช้
เอาเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนพี่น้องใส่เดี๋ยวผมใส่เบ็ดซะก่อนครับบัดนี้เอามาลุ้นน้ำกันตอนตอนยามเลยเนาะครับผม
เดี๋ยวก่อนอยู่นะ
ครับผมใส่เบ็ดเรียบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พี่น้อง วันนี้ก็สิพาพี่น้อง มายามเบ็ดครับ หลังจากที่ได้พักไปเข้าหนึ่งครับผม ถือขึ้นไป
โอ้ยถือร้อนเบิ่งแน่จะเบิ่งเอ็นแน่เพิ่นน่ะ
ใส่ตัวปลาน่ะ ฮะ
จะเบิ่งกันคันเบ็ดติ
เมืองขั้น โอ้ขั้นโกงอยู่พี่น้องแต่ว่าน้ำคือนิ่งเด้อ ขั้นโกงอยู่เด้
มันถือเอ็นบ่อย่างเดียว
ว่าน่าสิอยู่ครับขั้นนิ่งปานนี้ บ่มีตัวหรอกไอ้ หลังนี้มีตีนครับพี่น้อง
มันติงบ่
หลังนี้มีตีนอยู่ ว่าสิเป็นปลายังนั่น ยังบ่ทันหูโอ้ยปลาเข็งพี่น้องปลาเข็ง นี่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  ปลาเข็งครับปลาเข็ง แต้มแรกเข้าก็ได้หลังจากที่ ยามมาหกเจ็ดหลังครับ เพิ่งเห็นครับปลาเข็งตัวแรก ขอเจ็บก่อนพี่น้อง มันตัวหน่อยอาจจะปล่อยก็ได้ครับ หลังนี้มีตีงพี่น้อง หลังนี้ขั้นชีโกงจะน้อยครับ มีตีงครับมีตีง เออ มีตัวอยู่พี่น้อง แต่ก็ใส่ใส่บ่ใหญ่ครับ ใส่บ่ใหญ่ปานใด แต่ก็ดีดีก็บ่มีแต้มครับผม
เบ้อ
นี่ครับ มาแล้วครับแต้มแรก นี่ไอ้เราปลดครับ
ใครใครยังกินบ่เลิกเนาะ
แมนแมน
แม่นแม่นไหวอยู่บ่
เอาปลาก่อนเลย
หุ่นมันมันดึง
โอ้หลังหลังนี่มีติงครับผม
เบิ่งเลยหุ่น
หลังนี้ มีติงมีติงนี่อย่างคือน้อยที่ไอ้ ฮะ
จักเดียว
โอ้ยปลาคอตัวตบผมมือนี่ ว้าย คือหมันตัวตัวน้อยแต่พี่น้องหมู่นี่ เห็นบ่ครับเนี่ย
ก็จะเห็นบ่มีแล้ว
ฮะ ฮะ
มันสิหลุดได้ไปดึงให้ทันดิ
บ่หลุดบ่หลุดนะ
มันก่อยแต่ปากกันบ่
กินเลือก
ว้ายยังไงล่ะบัดนี้
นี่ครับแต้มที่สาม โอ้ย ใส่สามสี่ตัวพอปนตัวนี้ นี่ครับ
ว่าจะได้เอาลองประกันให้เจ้านะ
ขออนุญาตปลดปากก็ได้พี่น้อง หลังนี้มีโกงครับพี่น้อง ขั้นโกงของหนุ่งเลยครับ โมหูว่าสียังอยู่บ่ หลุนน้ำกันพี่น้อง เชิดเชิดเชิด ไปมันกันเด้อครับ โอ้ ขออนุญาตลงไปปลดครับผมมันของก่อเขาครับ
ถือเย็นไงไว้อย่างเดียว
จะสิเจอกันได้ ยังไม่ทันหูเลยพี่น้อง ยังอยู่บ่เนาะไอ้
ขอบงูกันเนี่ย
โอ้ยบ่อยู่บ่อยู่
เย็นไงเนี่ย
บ่อยู่บ่อยู่
อยู่อยู่บ่
บ่ของก่อเขา เป็นเจ้าของก่อเขาอยู่ใน
ใส่บางนั้นบ่ถือใส่เบ็ด ขอจะขอเขา แล้วก็
โอ้บ่อยู่พี่น้องเสียดายครับ ลุ้นหลังต่อไปครับ
เอานี่นะ กว้างนี่
หลังนี้ก็กระติงครับพี่น้องมีโกงโกงอยู่ครับ
ไม่ถือแล้วเอาเอาเอาไม่ผมนี่
มีตัวครับมีตัว
มันถือแล้วนี่
ยัง เดี๋ยวเดี๋ยว
ถือแล้วนี่ บ่ก็ยังได้ใส่ไปลงน้ำ
นี่พี่น้อง โอ้
มันถือแล้วลงไปเอาเขารถเอาเขาขึ้นรถได้ เดี๋ยวไปจับดึงนี่มันจะหลุดได้นี่ ลงไปพาเขารถได้ ทำถึงเอ็นไงเนี่ยเด้ ถืออยู่บ่
มีหนวดแล้วพี่น้องมีหนวดแล้วเห็นหนวดแล้ว
ปลาดุกบ่
เห็นหนวดแล้ว
ปลาดุกไว้
งั้น
นั่นเลยครับเห็นบ่ก่อนจะถือ
หนวดแล้ว อ่ะ ครับพี่น้อง ปลาดุกครับ เลย
พอแล้วเจ้า เจ้าก็บ่หาเลี้ยงมันสิ
ครับผม นี่ครับ แต้มที่สี่เฮา เป็นปลาดุกครับ ยกขึ้นจากบาทนะไอ้
ยกขึ้นเลยบ่
งาน
เอา
นี่ครับพี่น้อง ปลาดุกครับ มันหมันครับผมอย่าปลดปลาครับ ป้อมติงครับป้อมติง นี่ครับพี่ นี่นี่พี่ครับปลาอย่างน้อปลาเข็ง <laughs> โอ้ย ปลาเข็งพี่น้องปลาเข็ง กินเป็ดป้อมครับ ปลาเข็งติดเป็ดป้อม ครับ โอ้ เข็งหน่อยครับ ตัวนี้ นี่ครับ ปลาเข็งกัด พอดีปิ่งนะครับ ขออนุญาตปลดปลาพี่น้องของหลาย
เนี่ยปลาป่ะ
อืม ปลาคอครับผมปลาคอถือเบ็ดป้อมพี่น้อง อีกแต้มหนึ่งครับ
ตัวนี้อยู่ไว้
บ่บ่บ่ใหญ่ปานไหน
นี่นะ โอ้ย โทรศัพท์เจ้าสิบ่ลงน้ำบ่นั่นน่ะ
บ่บ่
บ่ทะลุเท่าไหร่
กินเลิก เอ้าใช่ละปลาข่อย โอ้ยหลุดแล้วพี่น้อง
เจ้ามันบอกว่าเอา
เออ ท่านโกงครับพี่น้อง อยู่บ่
มันก็อยู่เนาะ
บ่อยู่อ้าย บ่อยู่บ่อยู่โอ้ย แต่เสียดายครับพี่น้องดึงแบบโกงเลยครับ บ่อยู่ครับ บ่ถือบ่ถือจักเทื่อหลายหลังนี่เพิ่นจัดการเองครับพี่น้อง
รอบหน้าก็กู้เบ็ด
เดี๋ยวของหน้าเพิ่นเฮ็ดเองเลย เอาใส่มนต์ครับมันหมัน ทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
นี่บ่
งั้น
หลังนี่บ่
แต่ว่าเบิ่งท่าทางดึงเหรอคือยังปลาเข็งเลย ปลาเข็งบ่ทันนอนเบิดบ่ แม่นอีหลีนั่นลองลองอยู่ปลาเข็งน่ะ เอาขึ้นมา ปลาเข็งนั่นแหละ นาน
น่ะเห็นบ่
<laughs>
เอา
โอ้ยเดือกเลยยังยังคือเก่าอยู่พี่น้องปลาเข็งก็ยังยังอยู่ นี่ครับ จากผลงานของไอ้คำไหลครับผม เอาปวดไอ้ปวด
เอาอย่าพูดเอา
เอา หลังนี่ก็โกงอีกพี่น้องแต่ว่าจักสิอยู่บ่อยู่บ่อยู่อีกครับ เพิ่ง เม็ดเก่าครับเม็ดเพิ่นไม่ได้แล้ว
บ่ค่อยถือเบ็ดแล้ว
หลังนี้มีโกงครับพี่น้อง มีโกงครับมีโกงฮึ ใช้ป่านะ ไอ้ป่าอยู่สายโอ้ยอยู่พุ่นครับพี่น้องป่าป่าป่าถือเบ็ดอยู่
ปลาถือเบ็ดดีๆเนี่ย
ครับดิน ดินนอกๆอยู่ นะครับ แต่ว่าตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวลงปลดก่อนครับผม ลงปลดก่อน
เห็นบ่มันมันสิเริ่มถือแล้วบัดนี้
อืม
เจ้าสินอนซั่นบ่ บ่พอได้
อืม
มันของป้าเขาอยู่
ตัวน้อยพุ่นเนาะ โอ้ย กูก็บ่มีแต้มพี่น้อง ครับ <laughs> ครับผม
กินเลิกบ่นี่
บ่บ่ปลดง่าย
บ่ค่อยดึงอันอันยาวไว้ซื่อ ปลาถือไปได้บ่ยัก
ครับผมมาฮอด รอบนี้ก็ สิได้กู้เบ็ดเลยนะครับผม เพราะว่ามื้ออื่นก็ สิบ่ได้อยู่ครับ บ่ได้อยู่มายามครับมื้ออื่น รอบนี้ก็ให้อ้ายชายเพิ่นเก็บเลยครับ บ่ถือครับบ่บ่ถือกันไว้
ที่ตลอด
ครับผม ตลอดเนาะ มื้อนี้ก็ ปลาบ่ค่อยกินเหยื่อครับ ปลาบ่มีสวบเลยครับยามมื้อแลงยามมื้อคืนมานี่ มิดเลยครับ ไปลุ้นนำกันครับว่ารอบเราเก็บเบ็ดนี่มันสิหมานบ่ครับผม
เอาเลย
นี่ดึงอยู่เด้พี่น้องว่า ปลามันคาบอันนี้ซื่อบ่ครับ โอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
คือบ่
ปลาดุกปลาดุก
คือบ่ไอ้
เถือกโย ปลาดุกครับพี่น้อง ครับ ปลาดุกปลาดุก อ้าว มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว ลูกตัวกำลังงามครับผม อนุญาตปลดปลาครับ คันโกงครับหลังนี่ มีโกงครับพี่น้องแต่ว่าจักสีอยู่หรือบ่อยู่
เย็นบ่จะร้อย เย็นแน่นอนนะ
โกงครับมีโกง โอ้ยบ่น่าสิอยู่ครับบ่มี บ่ติง
มันโกงเลยป่ะ
โอ้ยดึงดึงซื่อๆบ่บ่ติด บ่ติดครับบ่ติดดึงซื่อๆครับ ครับผมเฮาก็มาสรุปผลผลงานครับคืนนี้เฮา ผลงานก็คือนี่แหละครับพี่น้อง ได้ซ้ำนี่ครับ ปลากับตัวบ่ใหญ่ครับผม มันมื้อนี้ปลาบ่ค่อยกินเหยื่อครับ ใช้เบ็ดสามสิบกว่าหลังครับผม ก็บ่ค่อยหมานปานใดครับแต่ว่าก็พอมีแต้มพอได้ปนครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้กับช่องบ่าวชิตคนมักล่าเนี่ยก็แล้วกันครับผม คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ